Python ตอน widget Widget คือส่วนต่างๆที่เราสามารถโต้ตอบกับมันได้ เช่นปุ่มนะครับ หรือไอคอน หรือแม้กระทั่งตัว volume up down นะครับ ในภาษา Python จะเรียกว่า widget นะครับ วิธีการสร้าง widget ให้ไปที่ Start Menu ครับ จากนั้นเลือก All Program เลือกที่ Python 2.7 นะครับโทษทีครับ Python 2.7 pygtk ครับ จะเห็นคำว่า Glade UI Design นะครับ ให้คลิกเปิดโปรแกรม Glade นะครับ ครับทุกครั้งที่ทำการสร้าง widget นะครับ เราต้องมี top level ก่อนนะครับ ก็คือ top level เป็นแบบ Windows นะครับ เลือกขึ้นมา จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นเราต้องทำการแบ่งเป็นตารางหรือช่องต่างๆ ไว้ใส่ของที่เราต้องการนะครับ วิธีการแบ่งครับ ใช้ตัวนี้ครับ เลือกเอาว่าต้องการจะแบ่งแนวตั้งแนวนอน หรือจะแบ่งทั้ง 2 แนวเลยเป็น table นะครับ จะแบ่งแบบแนวนอนนะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมาถามว่าต้องการแบ่งกี่ item นะครับ ก็ยกตัวอย่างสัก2 item ครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการใส่ปุ่มหรือสิ่งที่เราต้องการลงไปนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถแก้ชื่อของปุ่มได้นะครับ ตรง General นะครับ แล้วก็ฉลาก หรือถ้าเกิดใครลงเป็นภาษาอังกฤษที่สมบูรณ์ครับ ตรงนี้จะเขียนว่า label นะฮะ ชื่อปุ่ม click me จากนั้นเราก็ add ข้างบนอีกสักตัวหนึ่งเป็น image ต่อมาเรื่องของ signal นะครับ วิธีการ set signal นะครับ ให้ไปที่สิ่งที่เราต้องการเซตก่อนนะครับ คลิกไปทีหนึ่ง จากนั้นมันที่แท็บของ signal ครับ ในตัว Glade ครับ เขาจะเตรียม signal ให้เราแล้วนะครับ จากนั้นเมื่อเราต้องการใช้สมมติต้องการใช้ cricket ใช่ไหมครับ ก็ไปใส่ชื่อตรงนี้ครับ ในช่องของ handle ทดลองใส่นะครับ on click get นะครับ เวลาเราไปใช้ในโค้ดเนี่ย เราก็นำเอาค่าของชื่อของ handle เนี่ยครับ ไปใส่เป็น signal ไว้ใน dictionary นะครับ วิธีการเซฟไฟล์ GUI ที่เราสร้างขึ้นด้วยเกรดเพื่อนำไป coding ต่อไป ให้เลือกที่ไฟล์ บันทึกหรือ Save จากนั้นให้ปรับไฟล์ Format เป็นรูปแบบของ libgrade แล้วเลือกพื้นที่ที่ต้องการจัดเก็บ ตั้งชื่อไฟล์ เช่น test จากนั้นกดบันทึกหรือ Save จะได้ไฟล์ .grade ตามที่เราบันทึกไว้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Python ตอน widget